สาธุ พระพุทธเจ้าท่านสอนดีเหลือเกิน ฉันขอบคุณหลวงพ่อจริงๆ ที่อุตส่าห์ยกคำสอนของพระพุทธองค์มาพูดให้พวกเราฟัง ฉันว่าหลวงพ่อจะต้องบรรลุมรรคผลเหมือนท่านเจ้าคุณอาจารย์แน่เลย ถึงได้เก่งพอๆกัน ว่าแต่ว่าเมื่อตะกี้ หลวงพ่อยกมาเมื่อตะกี้เนี่ยนะ อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่เท่าไร ข้ออะไรจ๊ะ แม่ชีถาม อย่างอยากรู้จริงๆ ไม่ใช่เพื่ออยากจะลองภูมิท่าน เช่นแต่ก่อน อาตมาก็จำไม่ได้แล้ว ฝากแม่ชีไปกราบเรียนถามท่านเจ้าคุณอาจารย์ด้วยก็แล้วกัน ท่านพระครูตอบโดยไม่ได้รู้สึกว่าเสียหน้าแต่อย่างใด ทำไมหลวงพ่อจำไม่ได้ล่ะจ๊ะ แม้ฉันนึกว่าหลวงพ่อ เก่งเท่าท่านเจ้าคุณอาจารย์เสียอีก พูดอย่างผิดหวังนิดๆ ไม่ใช่เรื่องความเก่งหรือความไม่เก่งหรอกนะแม่ชี ท่านพระครูท่านเป็นไปตามที่พระพุทธองค์ทรงสอนต่างหาก หลวงพ่อวัดดอนเมืองพูดขึ้นโดยไม่ต้องการให้แม่ชีป่วนเข้าใจผิด หมายความว่าอย่างไรจ๊ะ แม่ชีไม่เข้าใจ โยมจำบทสังเวคปริกิตนปาฐะ ในคำทำวัตรเช้าได้หรือเปล่า ที่ว่า รูปังอนิจจัง รูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจา เวทนาก็ไม่เที่ยง จำได้หรือเปล่า จำได้จ้ะ ฉันจำคำทำวัตรเช้าได้หมดเลย ไหนลองว่าไปสิ เอาตั้งแต่รูปังอนิจจังไปจนถึงสัพเพธัมมาอนัตตาติ นั่นแหละ แม่ชีถึงท่องด้วยเสียงที่ค่อนข้างดังว่า รูปังอนิจจัง รูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจา เวทนาไม่เที่ยง สัญญาอนิจจา สัญญาไม่เที่ยง สังขาราอนิจจา สังขารไม่เที่ยง วิญญาณังอนัตตา วิญญาณไม่ใช่ตัวตน สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ดังนี้ แม่ชีท่องอย่างคล่องปาก หากไม่เข้าใจความหมายสักเท่าใดนัก ใครว่าแม่ชีท่องได้ครบตามที่อาตมาสั่งบ้าง หลวงพ่อวัดดอนเมืองถามคฤหัสถ์ทั้งหลาย โยมรู้สึกว่าจะข้ามไปสัก 4-5 วรรคนะคะ โยมผ่องใสกราบเรียน ถ้าอย่างนั้นโยมช่วยทบทวนใหม่ด้วย โยมจำไม่ค่อยได้ค่ะ แต่ถ้าว่าพร้อมๆคนอื่นก็พอว่าได้ ให้ว่าคนเดียวจำผิดผิดถูกถูก นิมนต์ท่านคุณทศช่วยโยมด้วยค่ะ โยมผ่องใสประนมมือ นิมนต์พระคุณทศ ภิกษุหนุ่มจึงว่าตามที่ได้ทำวัดทุกเช้าว่า รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ท่านไม่แปลแล้ว ฉันจะรู้ได้อย่างไรล่ะ แม่ชีป่วนต่อว่านิดๆ อาตมาแปลโดยสรุปก็แล้วกันว่า รูป เวทนาสัญญา สังขารวิญญาณ เป็นของไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ธรรมทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน พระขุนทศแปลแบบสรุป หากท่านได้เรียนบาลีมาก่อน ก็คงจะแปลวรรคต่อวรรคได้ ทำไมประโยคสุดท้ายจึงไม่ใช่สังขารทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ทำไมใช้คำว่าธรรม หลวงพี่กรุณาอธิบายด้วยเถอะครับ หนุ่มน้อยขอความรู้จากพระขุนทศ หลวงพ่อช่วยอธิบายแทนผมดีกว่านะครับ ผมไม่มีความสามารถ อีกอย่างผมก็ยังไม่ได้เปรียญธรรมสักประโยคเดียว พระหนุ่มพูดอย่างตรงไปตรงมา หลวงพ่อวัดดอนเมืองจึงอธิบายว่า ที่เป็นดังนี้เพราะสังขารเป็นสังคตธรรม หมายถึงสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่ง ได้แก่ขันธ์ห้าทั้งหมด แม่ชีปวนตอบอาตมามาสิ ว่าขันธ์ห้ามีอะไรบ้าง รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจ้ะ แม่ชีตอบเร็วปรือ ราวกับกลัวคนอื่นจะแย่งตอบ แล้วสังขารในขันธ์ห้ากับสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง เหมือนกันหรือว่าต่างกัน ท่านถามอีก อันนี้ก็ชักงงๆ เอาอย่างนี้ ท่านเจริญช่วยตอบก็แล้วกัน แม่ชีโยนกรองไปให้พระมัคคุเทศก์ ไม่เหมือนกันหรอกโยม เพราะสังขารในขันธ์ห้าหมายถึงสภาพที่ปรุงแต่งจิตให้ดีหรือชั่ว หรือว่าเป็นกลางกลาง สังขารในความหมายนี้ก็เป็นหนึ่งในขันธ์ห้า ที่แม่ชีตอบมาแล้ว ส่วนสังขารในประโยคที่ว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงนั้น หมายรวมถึงขันธ์ห้าทั้งหมด พูดอีกอย่างก็คือสังขาร คำหลังมีความหมายกว้างกว่าคำแรก และหมายถึงสังคตธรรม ซึ่งคู่กับอสังคตธรรม อสังคตธรรมก็หมายถึงสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่ง คือนิพพาน ถึงตอนนี้ ผมขอนิมนต์หลวงพ่อช่วยสรุปด้วยเถอะครับ ผมเองก็ชักจะงงๆอยู่เหมือนกัน พระมัคคุเทศก์ผู้มีชื่อพ้องกับท่านพระครูขอความช่วยเหลือ สมภารวัดป่ามะม่วง จึงอธิบายว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลก เช่นสัตว์คนต้นไม้ภูเขา เทวดาบ้านเรือนตึกพระอาทิตย์พระจันทร์ ดวงดาวต่างๆ ทะเลมหาสมุทรพื้นแผ่นดิน ก็ล้วนเป็นสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่ง จึงตรงกับสังขารในคำว่าสัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ส่วนที่ปัจจัยไม่ปรุงแต่ง คือนิพพานซึ่งเป็นอสังขตธรรม และที่ว่าสัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ดังนี้ คำว่าธรรมในที่นี้ รวมทั้งสังขตธรรม แล้วก็อสังขตธรรม หมายความว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ส่วนนิพพานเที่ยง แต่ก็ยังไม่ใช่ตัวตน ว่าโดยย่อคือสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง และไม่ใช่ตัวตน จึงสรุปได้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนไม่ใช่ตัวตนทั้งสิ้น ท่านพระครูอธิบายแบบผู้ที่เคยเรียนบาลีมาก่อน แล้วที่อาตมาพูดว่าท่านพระครูท่านเป็นไปตามที่ พระองค์ทรงสอน อาตมาหมายถึงสัญญาอนิจจา สัญญาไม่เที่ยง การที่ท่านจำไม่ได้ว่า พระพุทธวจนะที่ท่านอัญเชิญมานั้นอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มใด ข้อที่เท่าไร เพราะความจำได้หมายรู้เป็นของไม่เที่ยง ความจำได้หมายรู้ก็คือ สัญญา คนที่จำอะไรไม่ได้เพราะสัญญาไม่เที่ยง ถ้าเที่ยงก็ต้องจำได้ใช่ไหม หลวงพ่อวัดดอนเมืองช่วยเสริม ใช่จ้ะ แม้อธิบายตั้งนานกว่าฉันจะเข้าใจ และพูดกับท่านพระครูว่า หลวงพ่อ คำสอนของพระพุทธเจ้านี่ยากจังเลยนะจ๊ะ บางครั้งฉันก็นึกท้อเหมือนกัน ผมก็รู้สึกอย่างนั้นครับ พระทวัตรีบสนับสนุน ท่านเข้าใจในสิ่งที่หลวงพ่อวัดดอนเมืองกับท่านพระครูอธิบายเพียง50%เท่านั้น ท่านพระครูห้ามว่า ท้อไม่ได้นะ ห้ามท้อแล้วก็ห้ามถอยเด็ดขาด เราเป็นชาวพุทธจะต้องเข้าใจศาสนา ที่นับถือให้ท่องแท้ ไม่เช่นนั้นก็จะต้องอายชาวคริสต์นะ แต่อย่างที่เราพูดกันแล้วว่า วิทยาลัยแสงธรรม ซึ่งเป็นสถาบันสอนผู้ที่เป็นเจ้าอาวาสของวัดคริสต์ เขายังเรียนวิชาพระพุทธศาสนาถึง8วิชา ถ้าเราไม่เรียนรู้ศาสนาของเรา อีกหน่อยก็ต้องไปขอเรียนจากเขา แล้วไม่อายเขาหรือ ที่โยมบอกว่ายาก เพราะไม่เคย เหมือนที่โยมยายของอาตมาสอนเสมอๆว่า หลานเอ้ย ยากแท้แต่ไม่เคย ถ้าเคยเสียแล้วมันก็ไม่ยาก ถ้าโยมทำความคุ้นเคยกับสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอน โยมก็จะเห็นว่าไม่ยาก อย่างอาตมานี่ สมัยเด็กๆไม่เอาทานเลย โยมยายให้สวดมนต์ก็ไม่สวด บอกว่ายาก โยมยายไม่รู้หนังสือ แต่สวดมนต์เก่งมาก เพราะเคยเสียแล้ว สรุปว่าอะไรที่ยาก ก็ต้องทำให้คุ้นเคย แล้วก็จะง่ายไปเอง อาตมามีวิธีทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ทำอย่างไรล่ะจ๊ะ แม่ชีป่วนถามอีกตามเคย ปฏิบัติบูชา หรือที่เรียกว่าเจริญวิปัสสนากรรมฐาน อาตมาเคยเห็นเด็กคนหนึ่งอายุ6 ขวบ เข้ามาปฏิบัติธรรมที่วัดอาตมา มากับแม่เขา ที่วัดเราอนุญาตให้มาปฏิบัติตั้งแต่8 ขวบ ถึง70 ปี ถ้าน้อยกว่านั้น หรือถ้ามากกว่านั้นก็ จะต้องมาขออนุญาตอาตมาก่อน เด็กผู้ชายคนนั้นเข้ามากับแม่เขา แม่ชีก็พามาขออนุญาต อาตมาก็ถามว่า หนูจะไหวหรือ เขาก็ตอบว่าไหวครับหลวงปู่ ไม่กวนแม่เขานะ เขาก็ตอบว่าไม่กวนครับ อาตมาดูแล้วว่าเด็กคนนี้มีบุญเก่าติดตัวมา จึงอนุญาต แล้วก็น่าแปลก เวลาสอบอารมณ์เขาตอบได้ดีกว่าผู้ใหญ่เสียอีก พอเขาปฏิบัติได้ เขาก็รู้ปริยัติโดยไม่ต้องเรียน เล่นเอาพวกผู้ใหญ่อายไปเลย เพราะฉะนั้นให้ญาติโยมปฏิบัติมากๆเมื่อได้เรื่องปฏิบัติเรื่องปริยัติก็จะตามมาเองเหมือนพ่อหนูคนนั้น แสดงว่าเด็กคนนั้นเก่งกว่าเด็กสมัยพุทธกาลนะครับหลวงพ่อ เพราะว่าในสมัยพุทธกาลเด็กที่มาบวชเป็นสามเณรจะต้องอายุ7 ขวบเป็นอย่างต่ำ พระเจริญพูดขึ้น ไม่แน่เสมอไปหรอกท่าน จริงอยู่สามเณรรูปแรกคือพระราหุล ท่านบรรพชาเมื่ออายุได้7 ขวบ โดยมีพระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์ แต่ก็มีปรากฏในภายหลังว่า เด็กอายุ4 ขวบก็สามารถบวชเป็นสามเณรได้ ท่านรสสุคนทราบไหม ว่าพระพุทธเจ้าใช้อะไรเป็นเกณฑ์วัด ท่านถามพระรสสุคนซึ่งนั่งสับประงก ด้วยว่าเป็นเวลาพักผ่อน พระหนุ่มถือเช้าเอนเพลนอนเย็นพักผ่อนค่ำจำวัด เป็นวัดปฏิบัติ หลวงพ่อถามอะไรเหรอครับ ท่านสะดุ้ง และหายง่วงเป็นปลิดทิ้ง รู้สึกอายญาติโยมโดยเฉพาะโยมผู้หญิง ผมถามว่าพระพุทธองค์ทรงใช้อะไรเป็นเกณฑ์วัด ว่าเด็กคนนี้จะบวชเป็นสามเณรได้หรือไม่ได้ ใช้อายุครับต้องอายุ7 ขวบเป็นอย่างต่ำจึงจะบวชได้ ตอบเพราะไม่ได้ตระหนักรู้ในสิ่งที่ท่านพระครูพูด เพียงได้ยินผ่านหูไปเท่านั้น ผมคิดว่าวุฒิภาวะครับ หนุ่มน้อยเป็นคนตอบ ถูกแล้ว หนูเก่งมาก ท่านพระครูชม แล้วจึงอธิบายขยายความว่า พระพุทธองค์ใช้วุฒิภาวะเป็นเกณฑ์วัดว่าเด็กคนไหนจะบวชเป็นสามเณรได้ วิธีวัดก็คือถ้าเด็กนั่งกินอาหารอยู่ ปรากฏว่ามีนกหรือกามาจิกอาหารในจานกิน แล้วเด็กสามารถไล่นกกาตัวนั้นไปได้ก็ถือว่าสามารถบวชได้ มีเด็กอายุ4 ขวบสามารถทำได้ แล้วก็มีเหมือนกันที่เด็กอายุ8 ขวบแต่ทำไม่ได้ ในกรณีนี้เด็กอายุ4 ขวบสามารถบวชได้ ส่วนคน8 ขวบยังบวชไม่ได้ พระองค์ทรงประเสริฐล้ำเลิศเหลือเกิน ฉันว่าพระพุทธเจ้าท่านเก่งมากเลยนะจ๊ะหลวงพ่อ ท่านทรงรู้ทรงเห็นทรงทราบทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้ก็จะเรียกว่าเป็นเทวดาได้ไหมจ๊ะ แม่ชีป่วนขอความเห็น พระพุทธองค์ทรงเป็นยิ่งกว่าเทวดา มารพรหมทั้งหลาย แม้จะทรงเป็นมนุษย์เหมือนโยม เหมือนอาตมา แต่พระองค์ประเสริฐล้ำเลิศกว่า อาตมาขอถามแม่ชีว่า แม่ชีมีตากี่อย่าง ตาจะเป็นกี่อย่างได้อย่างไรล่ะหลวงพ่อ ตาก็หมายถึงผัวของยายก็ต้อง เป็นกี่คน แต่ถ้าเป็นลูกในตาก็ต้องเป็นกี่ข้าง ไม่ใช่กี่อย่าง แม่ชีถือโอกาส สอนภาษาไทยให้ท่านพระครู แต่ตาของพระพุทธเจ้าเรียกเป็นอย่างนะ คืออาตมากำลังจะบอกว่า พระพุทธเจ้าทรงมีตาหรือจักขุห้าอย่าง ขณะที่พวกเรามีอย่างเดียว อยากรู้ไหมว่าตาห้าอย่างของพระพุทธเจ้ามีอะไรบ้าง ท่านถามคนฟัง อยากครับ อยากค่ะ คนฟังทั้งพระทั้งชีอุบาสกอุบาสิกาตอบเป็นเสียงเดียวกัน เพราะต่างเฉพาะคำลงท้ายคือครับกับค่ะ ตาอย่างแรกที่พระองค์ทรงมีเหมือนกับพวกเราก็คือตาเนื้อ ภาษาบาลีว่ามังสจักขุ แต่ก็มีพิษกว่าตามนุษย์ทั่วๆไป คือทรงมีพระเนตรที่งามแจ่มใสไว แล้วก็เห็นชัดเจนแม้ในระยะไกล ส่วนมนุษย์ธรรมดาตามักมีต้อเนื้อต้อหินต้อกระจก บางคนก็ตามัวเมื่ออายุมากขึ้น สรุปว่าแม้จะทรงมีตาเช่นเดียวกับมนุษย์ทั้งหลายแต่ก็ยังมีลักษณะพิเศษกว่า แล้วตาอีกสี่อย่างที่มนุษย์ธรรมดาไม่มี ได้แก่ตาอะไรบ้างคะ สตรีที่จ้างฆ่าสามีถาม หล่อนเริ่มจะซาบซึ้งในความยิ่งใหญ่ ประเสริฐเลิศล้ำของพระพุทธองค์ หลังจากที่คิดหมกมุ่นแต่เรื่องของตัวเองมาหลายวัน ท่านพระครูบรรยายต่อว่า ตาอย่างที่สองเรียกว่าตาทิพย์ ภาษาบาลีเรียกว่าทิพจักขุ เรียกอีกอย่างว่าจุตูปปาตญาณ ซึ่งเป็นข้อสองในวิชาสาม คือทรงมีพระญาณอันเห็นหมู่สัตว์ ผู้เป็นไปต่างๆกันด้วยอำนาจกรรม ตาอย่างที่สองนี้มนุษย์ธรรมดามีไม่ได้ แต่มนุษย์ที่ได้อภิญญาทั้งหลายก็สามารถมีได้ แล้วหลวงพ่อมีตาอย่างที่สองหรือเปล่าล่ะจ๊ะ แม่ชีป่วนถาม อย่าชวนนอกเรื่อง ท่านพระครูปรามโดยไม่ต้องการตอบคำถามของแม่ชี ดิฉันก็อยากทราบค่ะว่าหลวงพ่อมีตา อย่างที่สองหรือเปล่า ดิฉันสังเกตว่าหลวงพ่อมีอะไรอะไรพิเศษกว่าพระทั่วไป น่าจะมีตาอย่างที่สอง ท่านมีใช่ไหมคะ สตรีที่จ้างฆ่าสามีถาม อาตมาขอสงวนสิทธิ์ในการตอบเพราะเป็นเรื่องส่วนตัว อาตมาอยากขอร้องญาติโยมว่า อย่าได้เอาเรื่องส่วนตัวมาปะปนกับส่วนรวม แล้วก็อย่าไปอยากรู้เรื่องส่วนตัวของใครเขา ท่านสอนแกมสั่ง ก็ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนิมนต์หลวงพ่อบรรยายต่อ ในเรื่องตาที่สามของพระพุทธเจ้าเถอะค่ะ หล่อนยอมเชื่อฟังแต่โดยดี ตาอย่างที่สามเรียกว่าตาปัญญา คือปัญญาจักขุ เป็นตาที่ทำให้พระองค์ตรัสรู้ กล่าวอีกในหนึ่งก็คือพระองค์ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณด้วยปัญญาจักขุ ตาอย่างที่สี่เรียกว่าพุทธจักขุ แปลว่าตาพระพุทธเจ้า ได้แก่ญาณที่ยังรู้อัธยาศัย อุปนิสัย และอินทรีย์ที่ยิ่งย่อนต่างๆกันของเวไนยสัตว์ ทรงสอนแล้วก็แนะนำให้บรรลุคุณวิเศษต่างๆยังพุทธกิจให้บริบูรณ์ และตาอย่างที่ห้า คือสมันตจักษุแปลว่าตาเห็นรอบ คือทรงประกอบด้วยสัพพัญญุตญาณอันยังรู้ธรรมทุกประการ ญาติโยมเห็นหรือยังว่า พระพุทธเจ้าของเรานั้น ทรงคุณอันประเสริฐเลิศล้ำเพียงใด ยิ่งไปกว่านั้นพระองค์ก็ไม่ทรงสงวนลิขสิทธิ์ กล่าวคือคุณสมบัติต่างๆที่พระองค์ทรงมี พระองค์ก็ทรงสั่งสอนให้เวไนยสัตว์ประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นบ้าง สรุปว่าที่หลวงพ่อกล่าวมาทั้งหมดเนี่ย มนุษย์ธรรมดาก็สามารถทำได้ใช่ไหมจ๊ะ แม่ชีป่วนช่วยสรุป ถูกแล้วโยมเพราะมนุษย์เป็นสัตว์ที่ฝึกได้ อยู่ดีๆเราจะประเสริฐเลิศล้ำไม่ได้ ก็ต้องฝึกฝนอบรมหรือเรียกว่าสร้างสมบารมี พระพุทธองค์ตรัสสอนว่า อัตตนังธรรมยันติบัณฑิตาแปลว่าบัณฑิตย่อมฝึกฝนตน และการฝึกตนที่ดีที่สุดก็คือเจริญวิปัสสนากรรมฐาน อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่เท่าไรข้ออะไรจ๊ะ แม่ชีถามด้วยความเคยชิน เล่มที่25ข้อที่16ท่านพระครูตอบ ฉันอยากฝึกตน การฝึกตนที่ดีที่สุดท่านเจ้าคุณอาจารย์สอนฉันว่าต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวสติปัฏฐานสี่ หลวงพ่อว่าจริงอย่างที่ท่านพูดหรือเปล่าจ๊ะ ถ้าอยากรู้ว่าจริงหรือไม่จริง โยมก็ต้องทดลองด้วยตนเอง ไม่ลองก็ไม่รู้ แล้วพระพุทธเจ้าท่านตรัสรับรองไว้หรือเปล่าครับ คราวนี้ผู้ถามคือพระมัคคุเทศก์ ท่านกำลังรวบรวมความรู้จากหลวงพ่อวัดดอนเมือง และหลวงพ่อวัดป่ามะม่วง เพื่อนำไปปรับปรุงวิชามัคคุเทศก์ของท่าน เป็นการช่วยเผยแผ่พระศาสนาไปในตัว พระพุทธองค์ตรัสรับรองสติปัฏฐานสี่ไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่10ข้อที่273หน้าที่325ดังนี้ เอกายโนอะยังภิกขเวมัคโค สัตตานังวิสุทธิยา โสกะปริเทวานัง สมติกมายะ ทุกขโมทมัสสานัง อัตถังคมายะ ยายัสสะ อธิคมายะ นิพพานัสสะ สัจฉิกิริยายะ ยะทิทังจัตตารโรสติ ปัฏฐานา แปลว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย หนทางนี้เป็นที่ไปอันเอกเพื่อความบริสุทธิ์ของเหล่าสัตว์ เพื่อล่วงความโศกและความคล่ำครวญเพื่อความดับสูญแห่งทุกกายและทุกใจ เพื่อบรรลุธรรมที่ถูกต้อง เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน หนทางนี้คือสติปัฏฐานสี่ สาธุ ทั้งพระและคฤหัสถ์พากันยกมือขึ้นสาธุ เมื่อท่านพระครูอัญเชิญพระพุทธวจนะมากล่าว ถ้าใครต้องการเจริญวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐานสี่ จะไปที่วัดอาตมาก็ได้ หรือที่คณะห้าวัดมหาธาตุก็ได้เหมือนกัน สมภารวัดป่ามะม่วงเชิญชวน เมื่อเห็นคนฟังเกิดศรัทธาปสาทะ ต้องเสียเงินหรือเปล่าคะ สตรีที่จ้างฆ่าสามีถาม ไม่ต้องเสียทุกอย่างฟรีหมด อาตมารู้ว่าคนไทยชอบของฟรีเลยจัดทุกสิ่งทุกอย่างให้ฟรี ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือที่พัก แล้วถ้าใครไม่มีค่ารถกลับบ้าน อาตมาก็แถมค่ารถให้ฟรีๆอีกด้วย สมภารวัดป่ามะม่วงพูด ทั้งพระและคฤหัสถ์ต่างตั้งใจว่า กลับจากแสวงบุญจะต้องไปเข้ากรรมฐานที่วัดป่ามะม่วงให้จงได้ หลวงพ่อคะ หนูขออนุญาตถามจรณะ15ข้อที่8คือเป็นพหูสูตรหนูไม่เข้าใจ ทำอย่างไรจึงเรียกว่าเป็นพหูสูตรคะ นางสาวสายใยรักถามเพราะอยากรู้ พระมคุเทศรีบพูดขึ้นก่อนว่า เอาไว้โอกาสหน้าดีกว่านะโยม ตอนนี้บ่ายคล้อยแล้ว เราไปชมคุกที่พระเจ้าอชาตศัตรูขังพระเจ้าพิมพิสารกันดีกว่า หรือหลวงพ่อว่าอย่างไรครับ ท่านถามสมภารวัดป่ามะม่วง ผมก็เห็นด้วยกับท่าน เอาไว้โอกาสหน้าดีกว่านะหนูนะ ท่านบอกนางสาวสายใยรัก